ไวรัสตัวนี้หายไปตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านไป สอง ปีนะครับ เพิ่งจะถูกรายงานสู่สาธารณชน ตัวอย่างไวรัสที่หายไปจากห้องแลบ สามร้อยยี่สิบสาม หลอด ซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นไวรัสที่อันตรายมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องปฏิบัติการในรัฐควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลีย แต่รู้ไหมครับว่ามีไวรัสตัวไหนที่หายไปบ้าง และมีอันตรายอะไรยังไง มีผลอะไรกับชีวิตเราบ้าง ตัวแรกเฮนดราไวรัส สามารถแพร่จากสัตว์สู่คนได้ ซึ่งตอนนั้นสัตว์ที่ติดเชื้อเนี่ยคือม้านะครับ แต่ไวรัสตัวเนี้ยพบในประเทศแค่ประเทศเดียวก็คือประเทศออสเตรเลียเท่านั้น ไวรัสตัวนี้ที่หายไปนะครับ หายไปจำนวน หนึ่งร้อย หลอด ตัวที่สองนะครับคือลิซ่าไวรัส ไวรัสเนี้ยจะมีลักษณะอาการเหมือนพิษสุนัขบ้าเลยครับทุกคน ตัวเนี้ยหายไปจำนวน สองร้อยยี่สิบสาม หลอดครับ ตัวที่สามครับคือตัวแฮนทาไวรัสนะครับ ไวรัสกลุ่มนี้ถ้าติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยจะมีอาการหนาวสั่น เป็นไข้ แล้วก็ปอดอักเสบนะครับ คล้ายๆอะไรบางอย่าง โรคบางอย่างที่เราเคยได้ยินกันมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้นะครับออกอาการรุนแรงมากกว่าหลายเท่าเลย ยังดีนะครับที่หายไปแค่สองหลอดนะครับสำหรับตัวไวรัสฮันทา นี้
Oh my god.
ไวรัสพวกนี้นะครับมันจะติดต่อผ่านสัตว์สู่คนได้ยังไง สัตว์ที่จะเป็นพาหะนำเชื้อโรคตัวนี้เข้าสู่คนนะครับ ได้แก่ค้างคาวและก็หนู
ว่า
แต่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะทางสำนักงานสาธารณสุขรัฐควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลีย ย้ำว่าไม่มีหลักฐานนะครับ บ่งชี้ว่ามันมีความเสี่ยงต่อประชาชน เนื่องจากไวรัสตัวพวกนี้นะครับ จะเสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็ว เมื่อไม่อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ฉะนั้นอุณหภูมิห้องอุณหภูมิปกติเนี่ยไวรัสพวกนี้ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้นาน อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้การตรวจสอบนะครับยังคงดำเนินขึ้นต่อไป แต่ว่านะครับไวรัสตัวนี้หายไปตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านไป สอง ปีนะครับ เพิ่งจะถูกรายงานสู่สาธารณชน ก็คงต้องรอต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะดำเนินการกันอย่างไร หวังว่านะครับทางการจะสามารถหาวิธีการป้องกัน แล้วก็ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วเพื่อที่จะทำให้พวกเรามีชีวิตได้อย่างอุ่นใจและปลอดภัย จริงไหมครับ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน